ครับผมนายบุญเลิศแววศรีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันนี้ที่ผมได้นำพนักงานชุมชน มาที่ฟาร์มหม่อนชะเมานี้เนื่องจากหม่อนชะเมาได้ดำเนินการ เพาะปลูกผักรู้สึกจะเป็นผักปลอดสารพิษนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายที่แสนราชนะครับ ก็ มีปลูกผักผลไม้นะครับ ผัก พืชผักก็จะเป็นผักสวนครัวก็จะมีข่าตะไคร้นะครับพริกใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีชะอมนะครับ มีผักบุ้งจีน มีวอเตอร์เคสนะครับ มีถั่วพูนะครับ มีโหระพา มีแมงลักนะครับ มีพริกนะครับ
หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้าน มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา ลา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  ลา ลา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  เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน
ที่ ในเรื่องของการเตรียมน้ำอย่างเรามี อ่างเก็บน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ พื้นที่ทำอ่างเก็บน้ำก็ประมาณ 7-8 ไร่นะครับ มี2อ่างเก็บน้ำ อ่างแรกก็จะเป็นอ่างที่ใช้พักน้ำเพื่อให้น้ำได้คุณภาพก่อน นะครับ จากนั้นมาเนี่ย เราก็จะเข้ามา เป็นบ่อพักน้ำนะครับ เพื่อใช้สำหรับผลไม้แล้วก็ผักในสวนนะครับ ก็ตามหลักการของน้ำและดินที่เราปรับปรุงมาครับ
มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา ลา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  ลา ลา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  ผักบุ้งไปฝากคุณย่า แตงกวาไปฝากคุณปู่